สวัสดีเจ้าทุกท่านพิซาเต้มุลาเป็นซีอุกของเซนทรัสโคลาสัมภานปฝรั่งเศสครับตอนนี้กำลังนะเดินทางครับลงพื้นที่ซอยทิมสามทีมซอยทีมขายกันอย่างหนึ่งเศรษฐกิจเก่าสิเกิดทนน้นนมื่อนี้ก็ไปเปิดตลาดวีเก่าเกษตรโนเนาะครับเจ้าหน้นาที่หน่วยงานของของการขัดขวางประจําเมือง วันนี or, all, dai, ois, dal, nor, ้ก็ถือว่าวันที่เศปีเดือน12ปี2023เนอะเตรียมตัวกับพร้อมกันนะเนาะเดี๋ยวบ่งว่าเข้าไปจะคุเนาะสภาพจึงได้เดินจึงได้ทัดทตามวบตามสภาพจิตกันได้เลยพร้อมไหมนี่พร้อมไหมนี่พร้อมพร้อมแล้วทุกคนเนาะพร้อมแล้วจนถอดด้วยกันพร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว tinh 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 คือแบบไหนเนาะมีการตอบรับอย่างไรจากพเมร์บาชซอนเกี่ยวกับวิเก่าเกษตรนาโนของพวกเขาของบริษัทพลัสกลาวฟอ่ะแต่ึงตามสภาพบันไปทำแทนเนาะก็ขอกันไปตอนนี้มาทำกันเลยคือผู้ชมมึงหลุดปุ่นแหะที่เหาเราข้างหนังโยนสบายดีสบายดีสบายดีพร้อมแล้ววันนี้พร้อมแล้วอันบอพร้อมแล้วพร้อมแล้วเพิ่มแล้วมาไหนมาไหนดีแล้วนี่เอาเอาเอา คนในคนนี้เชยอใแต่กี่อนพร้อมแล้วมานี่ไปจวดจอดโซโลเสลน่าโซโลเสลน่าแป๊บนึงเอากรังมาหอดสถานทีเราเป็นของกาญบ้านเบใหญ่กว่าโอเคแล้วจรงจรงดีแล้วก็ถทข้ามันอะนะว่าทั้งแบบเูใหญ่กวาาการปกคองบ้านโซโลหน่อยเออมันต้องยังสีไหมแ่ยบอกเดีกระจกกระจกกเสบก็ไขเนาะลอยหยอดเนาะดีกว่าว้าเยอะะ คนเยอะเนาะดีกว่าเมื่อวานเยอะเลยเยอะเลยโอเคป้ายไปกันไปแต่ตอนนี้เรากามาหอดหองการเนี่ยไปแล้วเรากำลังเอาขอตกลงขององการกิจกรรมรับเพื่อไปยืนทั้งพยญญาบาลเพื่อนต้องมีการแดงประทับขักในแันนี้ได้สันน่นจังคอยสมบูรณ์แบบเลยเนาะทำมาอ้ใ วนนี้ฮะโอเคได้แล้วได้แล้วได้ล้สบัสดีสวัสดีวะสวัสดีเอกสารยนน่อบ่ะสวัสดีกำลังทมหาบ้าเพื่อพยานใบานใยอยู่ใช่ไหมเราจะออกมากเลยด้วยเดี๋ยวนั่นนไอ้นั่ทกาแล้วมาหอดจังหน่อยแล้วก็ออกมากันจิกรรม ล่มเนาะมีนจีบานเท่านะเขาบอกว่าเขาบอกว่ามีแต่ล่มบริโภคเขาอะล่มไรโอเิ่นเริมออาวนามขึ้นเนาะทำอาเนาะขึ้นไรเมือไรโอไรเหมือเลยกอ้องตะไม่พูดดูอันนี้ทางพบานเิ่นเนาะ กำลังเตรียมตัวอยากพอมีไประสนนในทุไดได้บจไปไไ้ไไปเป็นวไมไนไปอรคชานทกท่นก็พอมม่ราครอบัไดนกไว่ดะทไันี้่มาม่รั่มากันมีเหแชมป์มาสามงวดแตไม่เง็นใได้เงนเี่บับสิริชเป็นโนมา่ได้ยเงถึ้หัวเ้ว

ตอนนี้เราถาเนาะคณะทีมงานเรากัลังเตรียมตัวกันต่างต่างวงต่างวงางวงบ่บแมนบอลเหลืองเาสมอลล์สิ่งนะไปรตะบอนตะบอนคณะเทามนี้มาทั้งงดอยู่หกคนนะ พกคนที่จะให้ข้อม,มูลควอมูลหูมันนี่ท่านเนาะเป็นกาลังติดตั้งกันอยู่เป็นวางเป็นจอเป็นยังอ่างปุ๋ยเร่องปุ๋ยน้ำปุ๋ยเม็ดต่างๆเนาะให้กับพ่อแม่พ่อสนทับสาบกันอ่ากำลังเสือเสื่อนกันอยู่อ่าเดี๋ยวติดตั้งกันเดยนเด้อมเราม่าไมมันไม่ได้เ่รส้้ด้๋ย้โ เา่ใ้านไปบ้านมึงไ่ให้นอนมงให้โจมึงทำนี่ต้างกิให้ไปนะไปไกไไาเื่อนไเป็นไปเป็นศาตยังเป็นยารให้ไปะกายังไงเรื่องของ้นา เอป่ัดตังป่ ola, nah os, year, er, ังาสกโกล่าเ้าเ่านี้เนาะประสบการณ์เยาจากอางการกัารมาตะล่วงเท่าแดี๋ย่จะดกเขาบ้า่านฮอที่เนาะกางที่ว่าหายโผลพรปสุนี่เอาใจใส่และเขาบอว่าเป็นเดนุเอาเส้นเพิ่เ้นเพิ่นเส้นเพิ่เสนเพิ่อร่างยาใหมากบรรยากาศุกท่านเนางกำลังหลบล่วมพ่อแม่ไปส่นอ่า เป็นยับเข้าไปเข้าใส่ข้อมูรขลงเลาของการนําใส่ปุ๋ยปุ๋ยเก่าเกษตรหน้าโนขออบนะปิษัทพลาสโกลาเนี้คือความแม่ประสนะกลา,านลังของมากอ่าสังงขอมากเพื่อศึกษาห้คมูลังเลาของปุ๋ยเก่าเกษตรนโน,น้าะแลกจสินคา้าต่างๆของพลาสโกลาทุกทาลังเริ่มกันไป <laughs> เราั้ก็บอเป็นยังเพราะว่าถ้าผู้จับก็ไม่ได้สอดสึกกันนี่เราเป็นยังไงไม่ใช่การเผยช่องต้นต้นเด่นแบบการนี่เป็นนี้อันนี้ก็ารนนี้ก็โซะอันนี้ก็โซ่

เราจะรับกินมากลูายคนีทั้พยาบาลเนา้ว วัจักตำรวจวจักยังต่างๆมางานแล้วนี่คือปัาบาลเป็นจะมาเปิดงานให้อันนี้คือจุดดีของการเข้าเหตุเปียกของกับปัตเลาะเปอร์เซ็นต์นี่คือ,อ,อาาเริจมเปิดงานาเ,เปิดงานนมากวัน,น่ากนเราเเนาะสุมาตันลายมตำนานวา าปตใส mm hmm. mm hmm. mm hmm. em so ่้สองค่นนเนาไปอ่านซื้อให่นาะก้อเดีนกกันก้อนักซื้อาน่สบายดีพอเมียทาหลักชดะลอกเนินานเ่องกาที่ทางการน่านักการตางการกิจกรรเพื่องสารคูปเท่าน อ่าผมจะขอยชิญท่านได้บ้างนี่โครงการที่ต่างๆถึงปักชัวรบ้านโชวหน่อยข้างนอกและการย่นท่างทานดินตุกไส้พีซ่าเพเื่อนล่านำพนากบริษัทพัสโตล่านอกสาขาปักเซ้นะและรัดถือหักแเท้นอีโพออเมร์ที่มาหัวกบประชุมในวันนี้เนาะทั้งพววลูกพวกหลาน ด้มากโฆษณาหรือว่ามาหุ้งโ้งงูกับผีับเริ่มเปิดงานนะท่เปิดงานจากองการกสิกรรมประจำเมืองสนับสนุนแขวงจุฬสตตัวรช

sok tahu komentar negatif di titik di titik kartu itu saya lempar di situ ya kok sebenarnya tuh kayak apa sih ya nanti nanti kan kan itu kan eh kalau itu kan kalau mau tahu ini video oh ya kalau itu komentar kamu jangan komentar dulu

สองตสองไม่ติดสการปิดกัขายไปไ่นก็หาเป็นท้ามกันอ่ไรยังเอาเลยกาแฟกกากาฟก็มีเรื่องันนี้จงอธิบายเติมกาแฟเกพื่อติดใจเพื่อติดใจกน้เอาร สัมภัสส,สัมัสาแต่พ้นประโยชน์นะเอาเฉยๆเอ่หะคาดวะคาดประเทศฮะเ,อเอบอร์ปัญญาโอ้หเดี๋ยวจะเข้าใจไปเรื่อย ขนาดว่าูแข่ง่กแข่งแบบเต็มเต็มเลยกูแข่งบบเต็มๆเลยอ่กูแข่งแบบเต็มเต็มเยนั่นอยากแข่งกับอาญ่าวว่า้นเกิดมง เป็นละอองหมือนกันน้ำรำปลามากไม่เอ่กินในไอจีครับเย็นมืเอไปอาคาดุดท่อนะยุบบรนษัทายเองเชร์บริหารไม่โอ้แชร์นะมีอยู่ในรถเานีโบ๊ทสองรองเท้ารองเท้าส่ไปข้าันอกไงเลิกแล้วแต่ว่าอนาคตไปอยากซื้อยากขายเป็นตัวแทน ใช่มัสมางมว่าเคมีมันอันตรายคับกำไหกับอีเมลเอง่บพวสื่อที่เราเลื่อของกินมันมีแต่เคมีแต่ตัวนี้มันเป็นเคมีนี่มาใส่ังวับสิทเียดวดีด้ยสยา่้ตัวนี้่าเนั้

เมาแข่ตรงนี้ประตูที่นียื่นเขามาคนมากเกินไปนนั้ไปในพังานเาืนร้ายเหมือนกันือดนร้ายไปใืนายแต่บาไปีทีเือนหมดหมั้งหมดเนี่ยลสอง่ยท่ไมาไหนพนักงาสัง ลาบคืเนี่ไมนเป็นเ่าโอเคมีมันเป็นแต่ย่างว่าย่างย่างย่างยางไปที่หาดทีหาดเจ้าใจได้ยับเมีเนี่ยกเพราะเราจะ่ในท่ของเาพอตั้งใจกัมาบ้าแ่นันั่นคือวันนี้ตัวนี้ตัวเสริมเสริมแนวไาให้มากใหม่หรือว่้คอาวก่กินดีในสมบูรณ์